สวัสดีครับ วันนี้เราได้สมาชิกใหม่ เป็น บอนสี เรือนราหุลนะครับ ก็ ขนาดตามที่เห็นครับ ยังเล็กอยู่นะครับ ก็ ยังไม่กัดสี ก็ต้องรอกันต่อไป กระถางนี้มีหัวนะครับ หน้าแม่ค้าน่าจะ เขาเรียกอะไร แยกหน่อนะครับ จากต้นต้นแม่มานะครับ แล้วก็ น่าจะ ตัด แยกโดยมีชิ้นหัวติดมาค่อนข้างเยอะนะครับ บอนสีเรือนราหุล ก็เป็นบอนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ อยู่ในตระกูลของบอนฮกหลงนะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกัน แยกแทบไม่ออกครับ สำหรับมือใหม่ สำหรับคนที่มีประสบการณ์แล้วก็อาจจะ อาจจะแยกออกนะครับ สำหรับผมก็มือใหม่ ก็ พยายามศึกษาอยู่นะครับ แล้วก็ คิดว่า มีเห็นความแตกต่าง อยู่นะครับ แม้จะ ต้นยังเล็กแล้วก็ยังไม่กัดสีนะครับ ก็เริ่มสะสมไปเรื่อยๆนะครับ บอนสี ตามกระแส ตอนนี้เริ่มเต็มบ้านแล้วครับ อันนี้ก็ ได้จากตลาดมาก็ เอามาเปลี่ยนดินนะครับ เพิ่มขนาดของกระถาง ขึ้นนิดนึง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เรือนราหุล